วันนี้รู้สึกเหมือนมากับนักศึกษาหนุ่มเลยดูแดนนี่แต่งตัว You say 1.3
1.3, yeah?
1.2.
Oh, that's our proposal, yeah. My bad.
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
เราอยู่ที่ไหน
เอเชียที
เอเชียทีค
เอเชียที
วันนี้เราจะพาแดนนี่มาล่องเรือกัน ตอนนี้เรากำลังจะไปเช็คอินก่อน ตอนแรกคิดว่าจะมาไม่ทันละ อยู่มาอาทิตย์หนึ่งแล้วฝนไม่ตก อยู่ดีๆวันนี้ฝนก็ตกเฉยเลย โชคดีที่ตรงนี้ไม่ตก วันนี้รู้สึกเหมือนมากับนักศึกษาหนุ่มเลย ดูแดนนี่แต่งตัวดิ โอเค เราจะไปเช็คอินกัน
Let's go.
ที่จริงวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงาน1 ปีกับอีก
อะไร What are you counting?
2 months. You say 1.3.
1.3, yeah?
1.2.
Oh, that's our proposal, yeah. My bad. Okay.
You don't remember our marriage?
1.2. I remember. I just okay, miscalculation.
จำวันแต่งงานไม่ได้เฉยเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือตอนประมาณ1 ทุ่ม ทุ่มครึ่งเดี๋ยวจะมารีวิวตอนที่ออกแล้วกันว่าแบบอาหารเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วทุกคน ได้วิวดีมากก็คืออยู่หัวเรือเลย
Very beautiful view. Thank you for choosing this. Very special.
Happy anniversary.
1.2, right?
ใช่ How was it?
Amazing. Really, like, really beautiful.
ดีไหม
All these views, like the temples, the bridge.
อืม
Was wow, like unbelievable for me. It's my first time here and seeing all this.
เออ Mine too actually. คือมันสวย มากจริงๆทุกคน
Very beautiful.
แต่ว่าแบบอาหารก็คือมันไม่ได้แบบว่าแย่เนาะแต่คือมันก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น แต่คือถ้าแบบถามเรื่องวิวอะไรเงี้ย คือเต็ม100อย่างน้อยต้องได้ 99 เลย Where's the most beautiful part?
Wow.
The bridge.
The bridge, because we see it like right in front of us while we are going exactly under the bridge, and it's Like very close, very beautiful. Yeah, with all these lights, yeah.
สะพานพระราม8อะทุกคนคือสวยมาก คุ้มอะถ้าสมมติว่าใครจะมาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราขึ้นที่เอเชียทีคมันมีหลาย ๆ ที่เหมือนกันที่แบบเขาจะขึ้นตรงไอคอนสยามอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันแต่ก็คือประทับใจนะพอขึ้นไปตอนแรกหิวนะ แต่พอเห็นวิวแล้วก็คือแบบลืมความหิวไปเลยแล้วอากาศก็คือดีแบบลมพัด like pretty windy and not hot at all.
Yeah, it was to catch a nice weather, and also the table that we was at, like it was at the middle, at the front line.
ใช่ เออทุกคนถ้าใครจองจริงๆ ถ้าสมมติว่าแบบตั้งใจจะไปอย่างเงี้ยรีบจองก็ดีเพราะว่ามันจะมีโอกาสเลือกโต๊ะใช่ไหมแต่คือตอนที่เราเลือกอะเราจองเมื่อวานแล้วเราก็มาวันนี้ ซึ่งก็แบบค่อนข้าง late แหละเออแต่ว่าแบบบังเอิญว่าได้ที่ดี เพราะว่าเหมือนเขาก็บอกว่าเออยังเหลือที่แบบดาดฟ้าริมอยู่สุ่มได้โต๊ะตรงกลางเรือพอดีแล้วก็อยู่ตรงหัวเรืออะไรเงี้ยก็คือแบบเออดีมากจริงๆก็นั่นแหละตอนนี้ดึกแล้ว
Around 10, and we need to pack the bags. <laughs>
ใช่ เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านไปจัดกระเป๋า เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปภูเก็ตค่ะทุกคน
I forget my phone.
ใช่ แต่ว่า flight เราอะคือ7 โมงเช้าสุวรรณภูมิเนื้อออกมา เราจะต้องตื่นประมาณตี 3เพื่อที่จะไป เพราะว่าเราน่าจะต้องไปถึงสักประมาณ2 ชั่วโมงก่อนเครื่องจะออกอะไรเงี้ยนั่นแหละ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปภูเก็ตแล้วกันเนาะวันนี้ เราสองคน
วันนี้ okay, <laughs> my favorite phrase. วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน Bye bye.
บ๊ายบาย.